Bible Storytelling เรื่องราวดีๆจากคัมภีร์ไบเบิล เป็นคำสอนที่มีชีวิต เพราะเปลี่ยนชีวิต พลิกโชคชะตา โดย Nok Maria
สวัสดีค่ะ วันนี้พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีเลิศสำหรับน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่ากังวลหรือกลัวเลยค่ะ เพราะว่าพระเจ้ารู้จักน้อง แล้วก็รู้ว่าน้องมีปัญหาอะไรอยู่นะคะ ขอให้น้องเชื่อแล้วก็วางใจพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยน้องอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้พี่นกมากับหัวข้อนะคะ ที่บอกว่าอย่าสาบานเลย จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่นะคะ คนไทยเราเนี่ยชอบสาบานนะคะ เอะอะก็บอกว่าสาบานนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่นกอยากจะอ่านให้น้องฟังว่าพระเยซูสอนเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ จากในหนังสือมัทธิวบทที่5ค่ะ ข้อที่33ถึงข้อที่37นะคะ พระเยซูบอกอย่างนี้ค่ะว่า ท่านเคยได้ยินคำในสมัยก่อนที่กล่าวว่าห้ามเสียคำสัตย์สาบาน โดยเฉพาะคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อพระเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น แต่เราบอกพวกท่านว่าอย่าสาบานเลย ไม่ว่าจะอ้างถึงสวรรค์ เพราะว่าสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า หรืออ้างถึงแผ่นดินโลก เพราะแผ่นดินโลกก็เป็นที่รองพระบาทของพระเจ้า หรืออ้างถึงกรุงเยรูซาเล็ม เพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์ อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนเอง เพราะท่านจะทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ คำพูดที่เกินจากนี้ก็มาจากความชั่ว โอ้โห ฟังดูแล้วแบบสัมผัสได้เลยเนอะว่าพระเยซูนี่แบบเป็นคนจริงจังนะ ไม่เล่นนะคะ คือเรื่องนี้เขาหมายถึงการสาบานนะคะ ไม่ได้หมายถึงคำพูดทั่วๆไปนะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการสาบานโดยอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือแม้แต่ว่าจะอ้างชื่อพระเจ้าก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่าพระเยซูคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราจะแสดงความจริงใจ หรือแสดงความชัดเจนก็แค่ให้เราตอบไปตรงๆนะคะว่า ไม่ได้ทำหรือไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสาบานนะคะ บอกความจริงนะคะ บอกความจริงเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะคะ ไม่ต้องอ้างนู่นนี่นั่นเลย เพราะว่าเราเองยังไม่สามารถทำให้ผมเราขาวหรือดำได้เองเลยถูกไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกคำสอนหนึ่งเนาะที่พระเยซูสอนเรา ดังนั้นสิ่งสำคัญของการมาเป็นลูกพระเจ้าไม่ใช่แค่ว่าเรามาขอพรพระเจ้าเนาะ แต่ว่าในทุกๆวันเนี่ยพี่นกอยากชวนให้ทุกคนทำความรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ว่าเอ๊ะพระเจ้าสอนอะไรเราเนาะ พระเจ้าอยากให้เราทำอะไร แล้วเราควรจะทำยังไงในเรื่องต่างๆนะคะ เพื่อเราเองเนี่ยจะได้ทำตามใจพระเจ้าได้ แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราทำตามใจพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็เพื่อทำให้ชีวิตของเราราบรื่นนะคะ มีความสุขนั่นเอง ดังนั้นการที่น้องมาฟังคำของพระเยซู แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่าน้องจะได้พบสิ่งที่ดีๆนะคะ ทุกวันเลย เพราะพระเจ้าของเราดีนะคะ แล้วพระองค์ก็สอนเราให้เราดำเนินชีวิตแบบเหมือนเราเป็นคนฉลาดนะ ท่ามกลางคนมากมายที่แบบกำลังเห็นแก่ตัวเร่งรีบแข่งขันเนาะ เราก็ฉลาดพอที่เราจะเรียนรู้นะคะ เรียนแบบพระเจ้า แล้วก็ทำตามคำแนะนำของพระเจ้าซึ่งแตกต่างจากคำสอนในโลกนี้แบบเกือบจะสิ้นเชิงเลยนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ การที่เราทำในสิ่งที่แตกต่าง ทำในสิ่งที่พระเจ้าสอนเราก็เพื่อเราเองจะไม่เข้าไปอยู่ในปัญหา ไม่เข้าไปในวงการของการถูกหลอกลวงหรือการคดโกงนะคะ และรู้ไหมคะว่าความสยดสยองหรือสิ่งที่ไม่ดีหลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันจะห่างไกลจากชีวิตของเราไปนะคะ เมื่อเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้แนะนำเรา คำสอนของพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนรั้วนะคะ เป็นเหมือนกำแพงที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยไปหลายอย่างเลยนะคะ จากสิ่งที่เราไม่คาดคิดค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายของคลิปทุกครั้งเราจะต้องทำยังไงคะ จำได้ไหม แน่นอนค่ะ เราไม่แค่ฟังเนาะ เราจะต้องคุยกับพระเจ้าด้วยนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะฟังอย่างเดียว แต่ว่าเราจะต้องคุยกับพระเจ้าในสิ่งที่เราได้ยินในวันนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เป็นคำสอนของพระเจ้านะคะ ให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งเนาะ ที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าขอสติปัญญาในการทำงานในการตัดสินใจ ไม่ว่าน้องจะทำอะไรในวันนี้นะคะ ให้พูดคุยกับพระเจ้า ให้พึ่งพาพระเจ้าค่ะ แล้วขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดอีกวันหนึ่งของน้องนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ